แล้วเด็กปูไอ้หลงว่ามันก็เข้ามากับไอ้พรแล้วก็ใครไม่รู้มันก็ยืนแซวกูกูถามเฮ้ยมึูแซวแหละกู้พูดเล่กมันอยู่มึงถามกระเป๋ามั้ยไหนเดี๋ยวมึงกระเป๋าอะไรวะไม่ใช่มึงกระเป๋าอะไรวะเพื่อนโอ้โหโอ้เฮียไม่อยากคุณแบบนี้หกสามต่อลงคนหนักจริงอ่ะโอ้โหไอ้เฮียมันขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้หลงกูถามจริงวะเพื่อน ไม่คือหลวงต้องเข้าใจด้วยว่าเออเฉินก็เฉินก็มีมีคนอยู่เฉินเฉินคุยอยู่ถูกไหมอารมณ์เป็นทะเลาะกันด้วยว่ายังไงเฉินน่ะไม่เคยเมื่อหลงหลอกถูกไหมมันที่เพิ่งเข้ามากับกูกับมึงอะที่อยู่มากี่ปีละมันบอกว่าใจเย่็นไม่ได้หินเฮียจะพูดแบบเฮียกูรู้ ก็ไม <means> ่รู้แม่อยู่ดีม่ก็ก่อนกูล้อกูเฮี้ยอะไรอํำบนอํำพลเฮี้ยอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ก่อนกูคุยแล้วก็ไม่รู้กูยังไม่รู้เลยกูคุยกับมันก็คุยกับกูเนี่ยบ้ามึงอะอะไรวะกูคุยกับผู้หญิงมากกว่ามันกูคุยกับผู้หญิงมากกว่ามันบอกว่ามันมันพูดอะไรก็แ้วมึงไม่ฟังมันเลยแต่ผู้หญิงพูดคนเดียวมึงตอบเลยไม่คือกูบอกเดี้ยกูเล่าสลานการให้มึงฟังก่อนคือวันนี้มันมีตุการหนึ่งที่กูอยู่ในบ้านแก๊งใช่ไหม แล้วย่าวิ่งย่าอยู่กูย่าวิ่งเข้ามาหากูเสร็จปุ๊บไอ้หลงมันเหมือนคุยกับไอพรอยู่มันซุบซิบเยี่ยก็ไม่รู้กูด่าว่าพวกมึงซุบซิบอะไรกันอ่ะกูเข้าใจว่ามันอ่ะคุยกันไม่ได้คุยกับกูมันเข้าใจไหมนั่นแหละแล้วกูแล้วแล้วสุดท้ายมันก็งอนกูกูงงเอ้าอะไรวะกูยไม่รู้ว่ามันพูดพูดกับกูเลยเข้าป่ะเข้าใจว่ามันอ่ะคุยคุยกับไอ้พรไม่ได้คุยกับกูอ๋อคือมันกลัวว่าย่าแยกความรักจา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 กกูไปเหรอ ที่นี่มันเซนเซทีฟเรื่องความรักอ่ะเออเข้าใจเออกูแล้วมึงมันอยู่มึงเหรอไม่บอกมึงเหรอไม่ไม่คือตอนที่มันไม่อยู่กูก่อนหน้านี้ไงก่อนที่ประชุมแก๊งอ่ะมันบอกว่าพี่เฉินสวัสดีครับผมสวัสดีครับไอ้บอกว่ามันอะคุยกับมึงตั้งตั้งหลายคำมึงไม่ตอบเลยแต่พอคุยกูอกูกูตอบเลยพี่เฉินสวัสดีครับสวัสดีครับออไรกูโทรหายบางกูขอเคลียร์เรื่องไอ้ปูนนึงเดี๋ยวกูโทรหาคืงมั้งเหี้ย ยาบ保卫你ยากระเป๋า你เบ้าสองหกเก้าเป้าไหนได้เองก็ได้ยาดีลายลาเดี๋ยวพี่ซื้อให้ฮะอ้าวเอ้รองเท้าคู่ดีพี่ซื้อให้นะครับ อ่าไหนขอดูหน่อยสิว่าเล่นรองเท้าคู่ไหนแป๊บนึงนะเบอร์ค่ะไปเจออ้าวยิ่ได้ปะแล้วแต่พอแค <c oughs> ่นั้นใช่ใช่วันี้ไม่ได้เท้าเปล่าแล้วนะพี่ไปนนอนเตียงไหมไม่เป็นไร เฮ้ยเราไม่ได้ทับเปล่าแล้วนะทุกครั้งที่เรามองแบบว่าถ้าเกิดพี่ไม่อยู่ทุกครั้งที่เรามองเท้าเราจะนึกถึงว่าเอ้ยนี่มันพี่เฉินซื้อให้นีิลาโอเคแต่เขาคิดถึงจะให้ช่วยทำอะไรอีกไหมไม่ทำอะไรอีกเราทำอีกแล้วเหรอว่างานอีกแล้วเหรอไม่ไม่ไม่โอกระทมเลยกระท่อมไม่เอาแต่ว่าเอาแต่ใบกระท่อมพอแล้วไม่โพอหรอกอะไหรอไปไหนวะ ไม่จะให้เร yeah. ็วเร็วเร็วเรเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็ได้ยาเดี๋ยวเดเดเลือกได้ครับพี่พครับ่นครับทำไรใครพอมีมอไ์กูจริงเหรอวะกู่าไปดิเพื่อนพี่กมีมอไฟค์ป่ะพี่อมีมอไซค์บ้างานะไอสัตว์ไม่คุยกับกูฮะมึงจะงอนกูจริงเหรอวะทำไหลเพื่อนอะทำไหลไปหลง ไม่มันไม่เคยมีใครแย่งความรักของมึงกับที่คุณให้มึงไปได้หรอกเพื่อนรักเอากิ่ล้านเอากิ่ล้านเอากิ่ล้านเลยเหรอตั้งเป้าตั้งเป้าห่อห้าล้านโอเคสองเป็นห้าสองเป็นห้าทำไรไม่คุยกูจริงเหรอทำไรนะเพื่อนพี่พี่หลงพี่หลงขอตั้งห้าล้านดิไม่ไม่มีใครแย่งความรักของมึงไปได้หรอกเพื่อนรักเข้าใจไหม เรากูมึงอยู่แล้วมึงก็รู้อยู่ถูกไหมพี่ผมเป็นอะไรอ่ะก็แค่บอกเพื่อนนั้นแหละไม่มีใครแย่งความรักของมึงไปหลอกเพื่อนรักก็ใช่ไหมนั่นแหละไอสัตว์งอนซะด้วยหลงไปแหละหลงเพื่อนไม่คุยกูจริงเหรอวะเลิฟเแย่กูขาเสียวิ่งตามมึงนะเว้ยเพื่อนพี่ชายแลบคาฟอไม่ใช่กูขาเสียวิ่งตามมึงเงนี้เอไว้หลงครับกูจะไปเลยเพื่อนเออแต่ถ้าเขาอุ้มกันพี่จะทำอะไรพี่ผมเนี่ยเป็นลัก มึงยอมกูเลยไม่แล้วพี่ไปทําอะไรเขาอ่ะกูรักเพื่อนเป็นที่สุดอยู่แล้วมึงก็รู้อยู่แล้วที่ไหนคะพี่คนงานรอบ้านเราครับเขียโทรหาลูกพี่ดิยากเองพี่นะเห็นแล้วเขาเองอ๋อพูดว่าสิบเคสเลยอ๋อผมไม่รู้ว่าเคสอุ้มเบาอ่ะถึงไปเพื่อนพี่อยากให้กูโทรหาลูก อามาก่อนเดี๋ยวมามาเพื่อรักมามาเกียวไม่หลอกใครแย่งความรักไปหรอกโดนอุ้มไหมกูก็รักมึงอยู่แล้วถูกไหมเดี๋ยอย่านสนซป็นสีอุ้มเนี่ยนะเออไม่แน่จกเอ็มซีขับรถยนต์นะขาเจ็บมึงจะกษ์กูเดินตามอีกเหรอฮะหลงทำไรเพื่อนผมบอกให้วันนั้นเอ็มซีเกือบชนะไฟที่เลเวลอะตื่นแต่กี่โมงเมื่อเช้าแล้วขากูเจ็บนี่วุ้งยักกูเดินตามอีกเหรอเพื่อนอือถามอะไรดีไหรถูกไหมเพื่อนก็สุดท้ รู้แล้วว่ามึงงอนกูเรื่องอะไรแต่เข้าใจไหมกูเค่มึงคุยกับไอ้พรเล่นกันอยู่กูไม่รู้มึงคุยกับกูเข้าใจ่ป่ะเพื่อนไม่ใช่ว่าเออกูไม่ฟังมึงมอไปไหมอสองมันราคาแพงป่ะไม่แพงไม่แพงกูเข้าใจ่ามึงเออมึงคุยกับไอ้พรอยู่กูไม่รู้จริงมึงคุยกับกูไว้เพื่อนไว้กูเคยเมื่พวกมึงเหรอถูกไหม อย่างงอนกูนเลยเพ uh mm ื hmm, so right. mm ่อนเอ้ยเย้ไหมกูย uh, ังไม่จะทำเฮี huh. uh ้ยอะไรเลยคุย huh. ก uh ับ huh. ม uh ึง huh. อ uh ่ะมึงไม่คุยกับมันอ่ะกูคิดว่ามันคุยกับไอพรมันเข้าใจไหมคือก็เหวยมันพูดเล่นแกวหวยพรอยู่มันเรียกกูอัมพลอัมพลอัมพลเฮียเลย่รูเรื่องเลยเฮียคืออัมพลังไม่รู้เลยเนี่ยเออได้เรื่องเรื่องเออคือหนังเรื่องนึงครับเฮี้ยเออเฮี้ยอะไรคืออัมพลเรื่องกอัมพลมึงจะรู้ไม่ได้คือเฮี้ยอะไรวะ พี่เฉินห้าล้านนี้ห้าล้านนี้คือแบบว่ารวมรวมไอ้นี่ได้ไหมรวมอะไรรวมนี่ด้วยได้ไหมนี่เท่าไหร่นี่ที่ติดห้าแสนอ๋อโอเคงั้นหกล้านนี่เลิกขายแวนป่าแวนคุตีนป่ะเนี่ยมึงเอาหกล้านพี่ถ้าเป็นเกียร์ในตำนานอะหกล้านสิวสิวมันจะตำนานเฮอะไรขนาดนั้นพี่จริงเกียร์ตำนานอะทำได้พี่สิวทำอะทำได้ ว่ากระจอกเลยแค่หกล้านนะคเกียร์อ่ะเอาเอาเอาง่ายตั้งเป้าห้าล้านก่อนถ้าเกินค่อยว่ากันอ่าโอเคโอเคเคยไเดี๋ยวกูจะขุดเพชรในตู้กูของกูทั้งหมดแล้วกูจะเอาไปขายเป็นไวเบร่ละเออเดี๋ยวดูมีเท่าไหร่นะกูจะเอาไปขายไวกูจะเอาไวเบรไปขายเอาละแสนฝากกูได้วยเพื่อนฝากอะไรวะฝากขายได้นะให้กูขายได้นะแสนนะไอ้บังบังสี่โตจริงครับพี่เออมึงเอาเอา5สี่เอาขายกูดิย ถ้าก่อนเราเปลี่ยนชื่อแบบไม่หรอกกูต้องไปตีก่อนเดี๋ยวบังตีมาทั้งหมดกูต้องขายได้เลยเอ้วนลงมาวะบอกว่าไว้วนพี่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 อยู่บ nice> <um. ้านปะอยู่บ like ้านครับอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านงั้นเดี๋ยวผมไปพี่มาหาพี่เออมาได้เลยเอาแล้วเดี๋ยวอ้วนเข้ามาหากินมันเยอะอยู่นะไม่แต่ทำไหลยังไม่คุยกูจริงเหรอเฟลิฟือมึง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 คุยกับผู้หญิงต่อหน้ามาเลยเหรอไม่คืยมันเลยเหรอไม่คือกูอ่ะกำลังเออพาย่ามามาแยไอเบ แล้วเไอ้ปูออไอ้หลงอ่ะมันก็นนเข้ามากับไอ้พรแล้วก็ใครไม่รู้มันก็ยืนแซวกูกูถามไอ้มปูแ,วแซวอะไรกูพูดเล่นมันอยู่มึงถามกระเป๋ไหมหน่อยนี่มันกระเป๋าอะไรวะไม่ใช่มึงกระเป๋าอะไรวะเพื่อนโอ้โ,อโหโอ้โหเฮียไม่อยากคุยแบบนี้63ต่อลงคนหนักจริงอ่ะโอ้โหไอ้เฮียมืยข่ขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้หลงกูถามจริงวะเพื่อนอันนี้อันนี้ปูนี่นี่ฮะวิว ไอีมนกีี้มมคปจันไม่มีใครแย่งความรักของพีไม่ได้หรอกเพื่อนรักมึงเข้าใจไหมกับเพื่อนอะกูมาก่อนอยู่แล้วมึงก็รู้อยู่ถูกไหมเพื่อนแต่กูว่าจะมึงคุยกับพรจริงเพื่อนรักมึงรู้อยู่ถูกเปล่าไอ้บังมึงถามมาเนี่ยมากระเป๋าเบอร์อะไรไอ้หล่มึงกระเป๋าเบอร์อะไรวะสองแปดห้า เชลักหลงนะเฮ้ยโอเคข้มยเด้อเฮ้เฮียจะตอบไม้เลยเหรอโอเคข้มยไม่มีใครเลยนะเว้ยพี่รำเปล่าเลยครับเข้มย์เชลักหลงนะโอเข้มย์ฝ่ายบอกมันด้วยว่ามึงเก็บไว้ให้คนชื่อยะยะเถอะบอกว่ามึงให้มึงเก็บไว้ให้คนชื่อย่ะยะเถอะวะไอ้โทนี่อยู่ไหนวะเดือดงี้ไปพักแล้วเปล่าไม่รู้เลืตู้อจบ่ตู้อถามไม่ดีกระเป๋าอะไรถามมาดิมึงกระเป๋าอะไรนะเฉิน หกสามสองหกสามสองไอ้ไม่ถามกเวงวะเขาไม่อยากคุยกับมึงเลยเฮียมันแพ้สดอ่ะไม่หลงเดี๋ยวก็รักหลงอยู่แล้วหลงก็รู้ถูกไหมแต่มึงคุ้นมึงคุ้นใจมันตอหน้าปีมันเกินไปไม่คือหลงลองเข้าใจด้วยเออฉินก็เฉินก็มีมีคนยี่เฉินคุยอยู่ถูกไหมอารมณ์มันา้องรักกันด้วยแต่ว่ายังไงเฉินน่ะไม่เคยเมินหลงหลอกถูกไหมมันที่เพิ่งเข้ามากับ กูกับมึงอ่ะที่อยู่มากี่ปีละมันบอกว่าใจยากมึงได้หินเฮียจะพูดกับพี่อะกูรู้ฝากกูบอกว่าไหมไม่กี่วันพี่เฉียดจะใส่อารมณ์ทำไมพี่เฉียดผู้หญิงเหรอวะจะใส่ลงไม่เออก็ถูกต้องก็อย่างที่บอกว่าเพื่อนมาก่อนแต่กูเข้าใจว่ากกูามาเเเคลีีียยยร์ใหห้้้น่ไอมึงกลางทีป่าววะมีวิธีพี่หลงผมมีวิธีพี่ลองทำเสียงกระเส่าเลี่ยดเลี่ยดเราอันนั้นมึงไม่คอยกลางมึงฟังอ่ะคนมึงไม่คอกลางมึงฟังอ่ะแล้วจับมึงอ่ะ อ่ะคือในบ้านเนี่ยคือสถานการณ์เป็นอย่างนี้กูแกยูกูอยืนอยู่ใช่ไหมมีไอเบย์กแฟนมันมันพาแฟนมาแนะนำกูก็เลยแบบแย่มันเล่นเอ้ยแฟนพาแฟนมาที่ไหนไงกูก็เลยโทรเรียกย่ามาใช่ไหมกูแย่เบเล่นแต่ว่าไอหลงมันก็มาพอดีมาไก่พอแล้วใครไม่รู้แล้วมันก็แซวกูกูกิ้วกรกปุ่นเล็กกวยไออะไรกำพลอําพลเที่ยงอย่างนี้แหละกูเคคิดว่ามันคุยเล่นไก่พออยู่กูไม่เช่มาคุยกูเข้าใจไหม นั่นแหละไล่เดียมันก็มันก็ไม่บอกป่ะมันมันก็พูดมันได้เสร็จปุ๊บย่าพูดอะไรกูทุกอย่างกูดตอบย่าเสร็จปุ๊บมันก็บอกว่าไอพรมึงดูมันดีที่กูพูดมันไม่ฟังกูเลยเว้ยเนี่ยแล้วคือกูไม่รู้ไงมันพูดอะไรกับกูแค่มันคุยกับไอพอลงั้าใจ่ไหมอ้าวแล้วมันเรียกกูอะไรแล้วอัมพลอัมพลไอเฮี้ยมชื่อชื่อกูเหรอคือไออัมพลเนี่ยเป็นคนดีไงเพื่อนใช่แต่มันไม่ใช่ชื่อกูไอสัตว์มึงเรียกอัมพลกูควรต้องหันไหมล่ะกูถามอ่ะ ทำคนล้ำพู่นะลองือขวาไม่ใทำคนล้ำพู่หรือเปล่าพี่ไอ้หลงแล้วมึงไอ้หมกหลงมึงอ่ะได้ครับถูกไหมพี่อ่ะมึงอันมึงถามมันได้ยินปหมตอนกูเรียกมันอะไอ้บอมได้ยินปหมได้ยินครับพี่โอ้พี่รักเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฉินพี่ง้อผัวพี่เฉินก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมมาคุยใหม่เออได้อ้วน แล้วเรา้มันคุยกัไอ้วก่อนเลยอะไรบางมันบอกว่าให้มึงคุยกับอ้วนก่อนได้เลยเรื่องไี่ไน้กอะไรสุดท้ายแล้วมึงก็ให้มันที่หลังอยู่ดีแล้วมึงบอกมันด้วยว่ากูจะคุยกับมันก่อนมันจะคุยกับมึงก่อนกูไม่คุยอดือดลองแบบลองค้างชื่อมันชื่อพี่หลงดี่มันไม่คุยมึงบอกว่าว่ากูจะคุยกับมันก่อนนนี้คุยกับมึงก่อนพี่ค้างชื่อดิค้างพี่ค้างชื่อมันชื่อพี่หลงนี่แล้วพี่หลงก็หายพี่อ้วนเงียบหรือเปล่าครับเนี่ย อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้บางเล่มมอม<ก>ด้วยว่าท้ามันไม่คุยกูกูยัก็ยังไม่คยุยกัยอ้วน,นบอกว่าถ้ามึงไม่คุยกับมันมันก็จะไม่คุยกัอ <S <S อยอ้วนไปบอกมันว่าให้มันเรียกคนชื่อย่ามาแล้วบอกว่าแล้วบอกว่าให้มันอ่ะบอกรักกูต่อหน้าย่ามันบอกว่าให้เรียกย่ามาแล้วบอกรักต่อหน้ามันมึงถามมันเรี่ไมาทำแบบนี้เพื่ออะไรวะและ้วลองเลยมึงถามมันนี่มึงมาทำแบบนี้เพื่ออะไรวะ เลือดหลงหลงเฉลี่ยนิวลองไมัดีนิกลองเลยลงเลยมันบอกว่ามึงรักมันไงก็ถูกกูรักมันแต่ว่ามันมันจะดูไม่ดีเพื่อนทำายน้องมันบอกว่าก็ถูกรักมึงแต่มันจะดูไม่ดีไอตัวกลางแต่นว่ากูไม่สําคัญพี่ลงกระเป๋าแล้วพี่แสดงว่ามันไม่สําคัญมึงบอกมาด้วยว่ามันสําคัญแต่แค่ว่าชายชายตรงเนี้ยมันไม่เหมาะสำคัญแต่กูสำคัญแต่ชายชายมันไม่ต้องเสือกสั์เปิม แล้วแบบเพื่อนมึงคิดอะไรเนี่ยชอบแล้วแบบเพื่อนคิชอบไปเอาไอ้นี่ของไอ้เรืองมาดิแต่บางทีอ่ะมันก็มีเกิดเพื่อนบ้างเว้ยผมบอกไปแล้วมันบอกว่าแต่บางทีมันก็มีเกิดเพื่อนบ้างออกซัตว์ไหนี่ก่อนฮะใช่ฉันหลงอ่ะมันลืมไปแล้วเหรอวะไม่มวัยเปรตพี่บอกฟิลไปกูดูทรงแล้วผมไม่ได้เขียนมันไม่เสร็จมึงลืมไปแล้วเหรอวะไอ้วั้นอยู่กันไปไหน พี่เฉินพี่เฉินนี่ผมผนี่เขามอยู่ใช่เหรอผมแบบแนะนำนะพี่มาที่นี่เลยมาที่นี่เดลยญาเดี๋ยวมาที่ญาเดิ๋มาที่ถ้าพี่เห็นเพื่อนเห็นมันเป็นเพื่อนอยู่พี่ก็ทำเถอะรถบ้านสองจกแคปพี่หลงพี่กระเป๋าแล้วครับพี่ญาฟังนปญาใส่หัวไปซะพี่รักไอ้หลงอันนี้อันนี้ได้ไดรับบริจาคยังไงจบแคปเปล่าครับวางสองไปญาใส่หัวไปได้ละพี่รักไอ้หลงเฮ้ยทั้งใจไปไหมหรอ เราว่างสองเฮ้ยไปเล่นไพ่กับแคกเฮ้ยเรื่องนายเพื่อนสนุกกี้เห็นปะผมรักแกเพื่อนเซียนไพ่อ่ะเซียนไพ่อ่ะบอกมันว่าให้มันขอโทษกูได้ไม่พูดกับกูอะที่มันเหมือนกูอะไรนะมึงองขอโทษมันที่มึงบอเป็นคนทำไงมึงมัน อ๋ออผัวเป็นคนสัพ้ายเหรอแต่อันเนี้ยกูไม่ขอโทษเพราะว่ากูผิดมันผิดู้โอ้โหเสักตีขอี้หายเฮ้ฟิล์มกูดูโซแลกูเม่ไต้องขอโทษหรอกโอเคถ้ามันไม่คุ่กูถ้าผิดเองอะอไเนี่ยถ้าผิดเองคืออันนี้นะรใฟังคุยอะไรอะ คุยกัว่าเออมึงกวนกูทำไมมึงกวนกูทำไมเพื่อนถูกไหมเอ้าก็มึงเมยกูกูพูดอะไรไปก็ไม่มีน้ำหนักไงหนก็มึงเรียกกูอะไรอังกำพลกำพลเฮอะไรกูจะชี้ชี้กูเหรอไอ้หลงมึงไม่สำคัญมึงสัมลองแค่นั้นแหละคบ้าเทียเปรมนี่ก็ปากดีนะไอ้สัตว์ในข้าหลังกูไม่เอาอของซ่อมไฟให้มึงแล้วไอ้สัตว์ต้นตีนมึงไปหาของนอื่นเลยสัตว์กูไม่ให้แล้วไอ้เทียกูป้นเราได้มึงอะไรช่วงนี้กูจะเดินแรงป้นด้วยกอโทษก็โทษขอโทษ คนติดไงลูกฮะหำไหลเพื่อนมันไม่รวยหรอกถูกไหมมึงเรียกชื่อกูสิเออมึงเรียกเฉินอะไรเออกูรู้แต่มึงเรียกเชี่ยอะไรอําพลเชี่ยอะไรอชื่อกูก็ไม่รู้มันเป็นใครกูยังไม่รู้เลยเอออย่างนั้นอธิบายกูรู้อ๋อมันคืออย่างนี้นะไอ้เชี่ยนั่มันคืออย่างนี้นะเออกูจะได้รู้ไอ้สัตว์เธอนี่ถูกไหมโอเคโอเคไอ้แบงค์เข้ามานพอม ไอ้ยีพูดตังด้งนานเลยบังหลุดหล <ะ S 2> ับไม่ได้เฮียร้องไห้แล้วร้องไห้แล้วเล็กชื่อดีร้องไห้เลยนะอ้วนนะอ้วนเอาอ้วนเข้าไปครับพี่ๆพ,พี่มานี่ก็ได้ครับคุยคุยตรงนี้ก็ได้คุยตรงนีอ้อ่ะเอาไปคือตอนแรกที่คุยกันอะ่ะก็คือพี่ไปเอออ้เพิ่ง<อ>เอเอเอ,อ้วนฟังก่อนพี่ไปเอาเหรียญกับสภาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยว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  เอา<ม>พี่อลกินแรกที่พี่คุยผมมะพี่อยากอาอลองใช่ไหมให้ลองออกมาอยู่กับพี่ดูแล้วดูว่าโอเวอร์จะเป็นยังไงถูกไหมอ่ะฮะคือตอนเนี้ยถ้าไม้ความว่าแบบนั้นอ่ะผมผมผมคิดว่าเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมอ่ะขอเวลาขอคุยกับก็คือขอเคลียร์กับพวกมันก่อนแล้วในนะจุดจุดหนึ่งอ่ะผมไม่อยากออกมาเ,เพื่อลองมันอ่ะปีนึ๊ปปีนึ๊ปเ่าไหมถอยากไม่อยากให้ออกมาเพื่อลองทดสอบมันแล้วแบบกลับเข้าไปอะไรเงี้ยคือถ้าผมจะออกก็คือออกก็คือออกเลยใช่ประมาณนี้ที่ผมไม่อยากแบบ ทดสอบอะไรงก็เดี๋ยวผมขอก็คือตอนนี้ผมยังให้คาตอบอะไรพี่ไม่ได้หรอกแต่ผมไม่ได้ไม่ได้แบบจะกักหรืออะไรนะแต่คือสุดท้ายแล้วผมขอเคลียร์ตรงนั้นก่อนให้ให้ดูขอลองเคลียร์ดูก่อนับว่ามันจะเป็นยังไงต่ออ๋อนม่ถ้ามันเคลียร์ไม่ได้จริงในความหมายว่าทีา่จะบอกพี่เคลียร์ไม่ได้จริงเดี๋ยวผมจะมาบอกครับถ้ามันเคลียร์ไม่ได้จริงผมจะมาบอกอืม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 คือการคือถ้าจะให้การที่แบบออกมาเพื่อทดสอบพวกมันที่เฉยผมมองว่ามันไม่มีประโยชน์อะเข้าสู้ออกออกแล้วคือออกเลยดีกว่าครับก็ที่พี่คิดออคให้กมาเลย ว่าถ้าอ้วนออกมาออกอ้วนออกมาแล้วอ่ะกูไม่ได้ทดลองกูให้มันอยู่เลยกูเรเอาเดี๋ยวให้มันออกด้วยนี่คือแสดงว่าที่ผมคิดถูกเนอะผมกลับมามี่ผมไม่มีสิทธิ์ในกออกคือออกไปแล้วใช่ไหมใช่ถูกยังไม่ได้ออกเลยใครอ่ะไม่ของกันให้พี่เฮ้ยตอนนี้ผมไม่ได้คุยกับพวกมันนะอย่างลูกอ้เนี่ยผมไอ้ฟิมก็รู้แล้วว่ามันมันมีกลิ่นมันก็รู้แล้วมันเห็นผมโพสต์ทวิตเตอร์มันรู้ว่าว่าผมไม่โอเคมันก็เลยพากันมาเนี่ย รู้ยู่แล้วของอวันนี้จะมง่แม่งมัน,มนอารมณ์เดิมอะแต่คือน,อน้องในแก๊งมันก็อยากให้ผมเรียกเรียกคุยนะแต่ผมก็เลือกเลือกที่จะไม่เรียกคุยก็คือให้แม่งรู้ตัวเองว่ามันควรจะเป็นยังไงแต่เอง็งต้องต้องต้องคุยแบบว่านี่ไปเลยอะอ้วนพี่ว่าแม่งดูแล้วเดีย๋ยวมันมันก็อวนกลับมาอีกอะภาพเดิมๆใช่ขนาดตอนเอ็งยังเคย เอเคยทิ้งทิ้งไปแล้วอ่ะถึงเวลาที่เขาบอกว่าเอ็งไม่เอาแล้วอ่ะคือเอ็งไม่ไหวแล้วอ่ะที่ตอนนั้นเอ็งไปอยู่คนเดียวมั้งใช่ต้องพักใหญ่หลายเดือนเลยวนี่ฮะคนเดียวตอนไหนวะที่มันนานๆเลยช่วงนี้เอกไปอยู่คนเดียวอ่ะนานๆเลยอ๋อช่วงช่วงช่วงที่ผมหายไปเหรอเออช่วงที่ผมหายไปอ่ะอ๋ออันนั้นอันนั้นอันนั้นคนละเรื่องอันนั้นผมไปอีกเรื่องหนึ่งนะอ๋อบ้ากามเหรออันนั้นไปทางบ้ากามเหรอไม่่ใชหรออันนั้นบ้ากามเหรอ เดี๋ยวเาดี๋ยวเราเรื่องพยพยกไปยกไปเรื่องบักกับยกไปพี่มีความลับความลับอ้วนเรื่องหนึ่งนะพี่ไม่เคยบอกใครเลยนะเรื่องอะไรพี่ไม่อยากรู้เลยเนีานมาแล้วมันนานมันนานมาแล้วอ้วนเรื่องอะไรเหรอเรื่องมันนานแล้วสมัยแกดีแล้วมั้งแกดีเรื่องอะไรวะพูดผายอยากรู้ด้วยพูดผายก็อยากรู้ด้วยคนที่อยากรู้อ่ะไม่ใช่ผมนะแต่เป็นเมียผมอ่ะตอนเนี้ย แต่เป็นเมียผมครับตอนเนี้ย้ในบ้านนี้เมียไม่อยู่น้องสบายใจได้ไม่ต้องห่วงครับเขาอยู่ข้างผมครับเขาฟังอยู่อ๋อมันสิงอยู่ในหัวมันอยู่ในหัวอยู่ในหัวอยู่ในหัวใช่แต่มือเขาอะอยู่หลังหัวง่ายชอ๋อมันเหมือนเหมือนวิญญาณสิงกันแหละชอเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันไมหวจริงเดี๋ยวผมจะไม่ให้คำตอบพี่ครับได้ครับอ้วนไอ้เหรอครับตอนนี้เราใช่หรือเปล่า อาไม่ใช่ครับวันนี้พี่ขับแบดแบดเดย์ใช่ไหมสองเจ็ดศูนย์พี่ไม่ซื้อรูปมึงหายก่อนกูยังเนี่ยสัตว์หลงกูถามมาดิกูหายเลยฝาดเป็นเฮียอะไรอ่ะต้องอิดใจหน่าชดใจนอนไอ้เฮ้ยหลงชื่อย่าไปไปยังไปไหนไปปะอยู่รู่นอยู่รู่อยู่รู่อยู่รุอยู่รุ่นไอ้หลงเมาไอ้หลงเมาไปกระท้องไหงไอ้หลงเมาไปกระท้องไหงแคปซูลไหมมาดิ อย่าเสือกสัตว์พรพรมานี่ดิมาเป่าเลยพี่เฉินพี่เฉินเด็กมันโดนกระทืบเหรอพี่เฉยนเกียร์อย่าไปทำเขา I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.